เล่ามังงะเทวดาหน้าโฉดเล่มที่ 6 บทที่ 27 ฤดูตะวันฉาย คุโรดะยังไม่เลิกคิดที่จะล้มคิตาโน่เพื่อให้เรียวโกะหันมาสนใจเพราะคิตาโน่เคยแพ้หัวแดงมาแล้วถ้าจะเอาจริงเอาจังยังไงก็ต้องมีทางชนะได้แน่นอนแถมคุโรดะเองก็เคยสู้กับหัวแดงแบบสูสีอีกด้วยจึงมั่นใจว่าถ้าเกิดเขาดึงพลังแฝงออกมาเหมือนตอนนั้นได้ต้องชนะคิตาโน่ได้แบบ 200% แน่นอนแต่ลูกน้องของเขายังเตือนว่าอย่าลืมนะว่าคุณคิตาโน่มีพลังอมตะคุโรดะก็ตอบว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแค่ล้มไม่ได้แล้วก็หนีไปให้ไกลไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีกก็พอตัดมาที่เรียวโกะที่กำลังน้ำตาไหลเพราะเธอเผลอมองดวงอาทิตย์แบบตรงๆเธอเป็นคนที่แพ้แสงแดดจ้าและช่วงหน้าร้อนแบบนี้ก็มักจะทำให้เธอน้ำตาไหลเป็นประจำคิตาโน่เดินเข้ามาทักทายแต่ใบหน้าของเขาก็ตึงเครียดเพราะตาดำของเขามันเล็กก็เลยสู้แสงไม่ได้เหมือนกันวันนี้ยังดีที่มีเมฆหนาบังแดดเอาไว้แต่พอเมฆเคลื่อนไปทั้งสองคนก็หันไปมองดวงอาทิตย์อีกครั้งสองคนนี้เนี่ยทำตัวพิลึกกันจริงๆนะในห้องเรียนทาเคฮิสะกำลังนั่งคิดถึงเหตุการณ์เมื่อวานสรุปมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่แต่ก็ช่างเถอะเพราะสุดท้ายยังไงคิตาโน่ก็ชนะอยู่ดีจู่ๆคุโรดะก็เดินเข้ามาหาคิตาโน่แต่คิตาโน่ยังไม่มาเขาก็เลยฝากจดหมายไว้กับทาเคฮิสะพอคิตาโน่มาถึงห้องและได้อ่านจดหมายคิตาโน่อ่านแล้วก็ยังงงเพราะในจดหมายเขียนเอาไว้ว่า
ถ้าอยากตัดสินชี้ขาดให้มาที่หลังตึกดีตอนพักกลางวัน
และไอ้ตึกดีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะทาเคฮิสะก็เลยบอกทางไปกับคิตาโน่แล้วก็ถามว่าคุณจะไปจริงๆเหรอครับคุณคิตาโน่
ต้องไปอยู่แล้วเขาอุตส่าห์มีมารยาทเขียนจดหมายมาเชิญขนาดนี้แล้ว
ทาเคฮิสะคิดว่าไม่น่าจะสู้แบบจริงจังเพราะคู่ต่อสู้คือคุโรดะแต่พอเห็นหน้าคิตาโน่ตึงเครียดเลยเดาไปว่าคงโกรธที่ถูกหยามแน่นอนแต่จริงๆแล้วเป็นเพราะแสงแดดที่ส่องเข้าโต๊ะเขาแบบเต็มๆเลยต้องขมวดคิ้วหรี่ตาแบบนั้นที่หลังตึกดีตอนพักเที่ยงคุโรดะได้โชว์ท่าทุ่มที่เรียนมาจากอินเทอร์เน็ตเป็นท่าของหน่วยแซมโบคอมมานโดของรัสเซียลูกน้องก็ถามว่า
หลังจากทุ่มเสร็จแล้วจะทำยังไงต่อครับ เอ้ยไอ้โง่ทุ่มลงแล้วก็หนีให้สุดชีวิต
ลูกน้องก็งงที่บอกว่าจะล้มคิตาโน่ลงคือทำให้ล้มไม่ได้จะสู้จนชนะจริงๆใช่ไหม
แบบนี้จะไปโม้กับใครได้ล่ะครับถ้าทำแบบเนี้ยถือว่าทุเรศมากๆเลยนะ
คุโรดะก็คิดว่าคิตาโน่น่าจะไม่เอาจริงหรอกเพราะคู่ต่อสู้คือเขาน่าจะมีจังหวะให้เขาจับทุ่มได้ง่ายๆแต่แล้วคิตาโน่ก็เดินมาพร้อมหน้าตาที่เคร่งเครียดเพราะแดดแรงจัดคุโรดะเห็นแล้วก็หลอนทันทีเลยรีบถามว่า
คุณคิตาโน่ครับทำไมหน้าตาดูซีเรียสจังเลยครับคงไม่ได้คิดจริงจังกับจดหมายนั่นใช่ไหมครับ ที่ว่าอยากตัดสินชี้ขาดเนี่ยโอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกครับผมแค่ล้อเล่นเท่านั้นเองเหมือนลูกน้องที่หยอกกับลูกพี่ไงครับล้อเล่นงั้นเหรอ ใช่แล้วครับแบบว่าล้อเล่นเล่นกันนี่แหละครับเล่นกันงั้นเหรอ เปล่าเล่นกันแบบนั้นนะครับแบบว่าหยอกเย้าลูกพี่ตามภาษาลูกน้องนะครับหยอกเย้างั้นเหรอ
สถานการณ์ยิ่งอึดอัดเพราะหน้าของคิตาโน่ตึงขึ้นเรื่อยๆลูกน้องก็รีบบอกว่า
คุณคิตาโน่ครับจริงๆแล้วพวกเราแค่อยากจะล้อเล่นกับคุณเพื่อไม่ให้บรรยากาศในกลุ่มแก๊งของเรามันเครียดเกินไปอยากจะสานสัมพันธ์ให้เราสนิทสนมกันแค่นั้นเองครับ
แล้วเมฆก็มาบังแดดพอดีทำให้หน้าของคิตาโน่ดูผ่อนคลายขึ้นทุกคนคิดว่าเขาคงเข้าใจแล้วคุโรดะจึงฉวยโอกาสนี้เข้าไปจับมือหวังจะทุ่มคิตาโน่แต่ทันใดนั้นแสงแดดก็กลับมาส่องอีกครั้งหน้าของคิตาโน่ก็ตึงขึ้นแบบทันทีคุโรดะตกใจขี้แทบพุ่ง
คุณคิตาโน่ต้องอ่านใจคนได้แน่ๆใครคิดจะทำร้ายเขาเขาต้องจับได้หมดแน่นอน
แล้วเมฆก็บังแดดอีกครั้งคุโรดะรีบใช้จังหวะนั้นบิดแขนแล้วทุ่มคิตาโน่ลงแต่ตอนที่วิ่งหนีก็ดันไปชนกับลูกน้องล้มระเนระนาดคิตาโน่ลุกขึ้นพร้อมหน้าตาอันดุดันและถามขึ้นมาว่า
น่าสนุกดีนี่นี่ก็เป็นการเล่นด้วยใช่หรือเปล่าล่ะ
คุโรดะกับลูกน้องก็รีบคุกเข่าขอโทษอย่างไวบทที่ 28 กุลสตรีนักสู้วันนี้ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนและมีลมแรงมากอิคุโนะเด็กสาวผมสั้นที่กำลังเดินไปโรงเรียนและด้วยลมที่มันแรงมากจึงทำให้กระโปรงเธอเปิดขึ้นแล้วเธอก็โดนเด็กผู้ชายแซวขึ้นว่าเห็นหมดแล้วนะขาเรียวๆของเธอน่ะแล้วเธอก็หันไปมองพวกนั้นอย่างไม่พอใจทันทีด้านเลียวโกะที่เดินมากับเพื่อนก็บ่นเรื่องลมแรงจนทำให้กระโปรงเปิดแต่เพื่อนเธอก็สงสัยว่าตอนที่ต่อยกับคนอื่นล่ะกระโปรงเปิดไม่เห็นจะสนใจเลยนี่นะระหว่างที่เดินอยู่เลียวโกะก็สังเกตเห็นว่าอิคุโนะเหมือนกำลังจะมีเรื่องกับเด็กผู้ชาย3คนเธอเลยตัดสินใจเข้าไปช่วยโดยการแกล้งเรียกชื่อผิดคานาโกะเร็วเข้าสิเดี๋ยวงานศพของคุณปู่ก็เริ่มก่อนนะฉันไม่ได้ชื่อคานาโกะเธอจำผิดคนแล้วล่ะเลียวโกะก็ยังพยายามที่จะเล่นต่อแหมก็ชื่อเล่นเธอยังไงล่ะฉันเลียวโกะเองนะตอนเด็กๆอ่ะเราเล่นด้วยกันบ่อยจะตายจำไม่ได้หรออิคุโนะสวนกลับมาทันทีฉันไม่รู้จักเธอพวกผู้ชายรู้ตัวว่าเลียวโกะกำลังมาเล่นละครก็เลยเดินเข้ามาหาเลียวโกะแต่พอแตะตัวเธอเธอก็สับศอกเข้าหน้าให้ทันทีถึงแม้เธอคิดว่าสู้ไม่ไหวแน่นอนแต่เลียวโกะก็พร้อมที่จะสู้และตะโกนขึ้นมาว่าเธอหนีไปก่อนได้เลยนะยังไม่ทันขาดคำอิคุโนะก็โดนจับกอดจากด้านหลังถูกใช้เป็นตัวประกันเด็กผู้ชายพวกนั้นบอกให้เลียวโกะอย่าเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเธอแต่อิคุโนะเธอก็ไม่ยอมเหยียบเท้าเข้าไปหนึ่งทีและสอยอัปเปอร์คัตเต็มแรงตามด้วยเตะปากเข้าอีกครั้งหนึ่งสองสาวจึงร่วมมือกันจัดการพวกนั้นแบบชุดใหญ่พอเรื่องจบทั้งสองก็แยกย้ายกันไปโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าอิคุโนะเป็นใครมาจากไหนตัดภาพมาที่ห้องครูใหญ่คราวนี้เขาเรียกครูแนะแนวพิเศษคนใหม่มาอีกแล้วครูคนนั้นชื่อชิราทาคิพอเห็นตัวจริงครูใหญ่ก็ถึงกับอึ้งเพราะครูคนนี้แก่และโทรมเกินกว่าที่จะมาจัดการเรื่องนี้ได้แต่ครูชิราทาคิก็บอกว่าตัวเองใกล้จะเกษียณแล้วเพราะทำเรื่องแบบนี้ต่อไปไม่ไหวด้วยอายุที่มันมากขึ้นครั้งนี้เขาจึงส่งตัวลูกสาวของเขามาสารงานต่อเองเพราะเธอยังเรียนอยู่ม.ปลายแต่เธอก็เก่งมากพอที่จะล้มเด็กเกเรอย่างคิตาโน่ได้ครูใหญ่ไม่มั่นใจ แต่ชิราทาคิก็ยังยืนยันว่าอิคุโนะลูกสาวของผมจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนชิราทาคิอิคุโนะที่เจอกับเรียวโกะเมื่อเช้าคือลูกสาวของครูแนะแนวพิเศษคนใหม่นั่นเองตัดภาพมาที่คุโรดะกำลังเดินมาพร้อมกับลูกน้องเขาดีใจไม่หายที่เมื่อวานทำให้คิตาโน่ล้มลงได้วันนี้ก็เลยตั้งใจจะไปพูดกับเรียวโกะอย่างภาคภูมิใจว่าเขานี่แหละคนที่ล้มคิตาโน่ลงได้ระหว่างที่กำลังฝันหวานว่าจะพาเรียวโกะหนีไปด้วยกันคิตาโน่ที่เดินเข้ามาได้ยินพอดีก็เลยถามขึ้นไปว่า
จะไปไหนแต่เช้าครับคุโรดะซังเปล่าครับคุณคิตาโน่ตอนเนี้ยใกล้เข้าเรียนแล้วไปเรียนกันก่อนเถอะเลิกเรียนแล้วอยากจะไปไหนค่อยไปจะดีกว่านะครับ
พอพูดจบเขาก็เดินจากไปคุโรดะก็ถึงกับบ่นขึ้นมาว่าทำไมไอ้หมอนี่มันน่ากลัวขนาดนี้นะต้องรีบไปพาตัวเรียวโกะหนีซะแล้วสิ
เอ๊ะมาแล้วครับ
คุโรดะคิดว่าเรียวโกะมาก็เลยรีบหันไปดูและเขาก็ล้มตึงลงทันทีปรากฏว่าเป็นทาเคฮิสะที่เดินผ่านมาคุโรดะหันไปโวยกับลูกน้อง
จังหวะแบบเนี้ยแกจะพูดให้ฉันไขว้เขวทำไม
แล้วลูกน้องก็ตะโกนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เอ๊ะรอบนี้ของจริงผู้หญิงของจริงครับ
ทั้งสองหันไปด้วยความตื่นเต้นผู้หญิงคนนี้ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยแต่ก็สวยไม่ใช่ย่อยบทที่29จะกับปีศาจคุโรดะหันไปมองผู้หญิงที่เพิ่งเดินเข้ามายายคนนี้ไม่ใช่นักเรียนที่เฮคิคูแน่นอนเด็กสาวคนนั้นคืออิคุโนะนั่นเองเธอเดินเข้ามาแล้วก็ถามโต้งๆขึ้นว่าที่นี่ใช่โรงเรียนเฮคิคูใช่ไหมแล้วที่นี่ใครเจ๋งสุดลูกน้องของคุโรดะฟังแล้วเขาก็ไม่พอใจ
ถามแบบเนี้ยหมายความว่ายังไงกันที่นี่นะคิตาโน่คือ the king ไม่ใช่แค่ในโรงเรียนนะรวมถึงเมืองนี้ก็ด้วย
คุโรดะที่อยากแอคก็เลยรีบแทรก
ก็จริงแต่นั่นก็แค่ในอดีตพอเมื่อวานพี่คนนี้ล้มเขาได้แล้วนะจ๊ะ
พูดยังไม่ทันจบก็โดนหมัดของอิคุโนะซัดเข้าหน้าเต็มๆหมัดเดียวทำให้คุโรดะล้มทรุดลงกองกับพื้นไม่มีแม้แต่ปฏิกิริยาจะหลบหมัดอิคุโนะก็พูดเรียบๆขึ้นขอโทษนะเมื่อกี้เข้าใจผิดคิดว่านายจะทำร้ายฉันแต่นายแค่ยกมือเกาหัวเองคุโรดะพยายามจะลุกขึ้นมาเอาคืนแต่ก็โดนเธอเตะเข้าหน้าอีกหนึ่งดอกเลือดปากออกทันทีขอโทษอีกทีนะให้อภัยฉันด้วยล่ะคุโรดะรู้ว่าตัวเองไม่มีทางสู้ได้แน่นอนก็เลยเปลี่ยนสีหน้า
ไม่เป็นไรจ้ะน้องสาวคนเราอ่ะมันก็ผิดพลาดกันได้อ่ะเนาะ
พอเธอเดินจากไปเขาก็หันมาบ่นกับลูกน้องว่ายายเนี่ยมันเป็นใครกันวะโคตรอันตรายผู้หญิงอะไรใช้แต่ความรุนแรงลูกน้องของเขาก็บอกว่าก็คล้ายๆกับเรียวโกะนั่นแหละลูกพี่แต่คุโรดะก็สวนขึ้นมาทันควันแต่เรียวโกะเธอไม่ทำร้ายคนมั่วซั่วแบบนี้หรอกนะเฟ้ยเรียวโกะเองก็เดินมาถึงพอดีได้ยินเสียงบ่นโวยวายแต่เช้าคุโรดะสบโอกาสใช้บทพูดที่ซ้อมมาอย่างดี
เวลาไหลผ่านสรรพสิ่งล้วนผันแปรโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้คิตาโนะเซอิจิโร่โดนพี่คนนี้ล้มไปแล้วนะจ๊ะ
เรียวโกะได้ยินเธอก็ยืนเงียบเพราะหน้าของคุโรดะเย็นจนไม่น่าเชื่อเลือดก็ยังไหลออกจากจมูกอยู่เลยคุโรดะก็รีบแก้ตัว
เลือดเนี่ยไม่ใช่คิตาโน่เป็นคนทำหรอกนะแล้วก็ไม่ได้ถูกผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้นเตะด้วยนะคือมันไหลออกมาเองระหว่างที่รอเรียวโกะจังนั่นแหละจ้า แล้วไม่ใช่ว่าคิดลามกจกกระเปดสับปะดนอะไรนะแค่คิดถึงเลียวโกะก็อยากกินช็อกโกแลตแต่ว่าไม่ได้อยากจะกินเธอนะ
เอ๊ะไอ้หมอนี่มันอยากพูดอะไรกันเนี่ยเลียวโกะเธอก็ตอบไปแบบสั้นๆเฮ้องี่เง่าทำให้คุโรดะหมดกำลังใจล้มตึงทันทีอีกด้านหนึ่งอิคุโนะกำลังเดินอยู่ในโรงเรียนก็โดนครูคิชิดะจอมลามกพร้อมกระบองยาวคู่ใจเรียกเธอไว้เธอใส่ชุดที่ไม่ใช่ของโรงเรียนนี้นี่หน้าตาก็ไม่คุ้นแถมมาเดินในโรงเรียนในเวลาที่ควรอยู่ในห้องเรียนอีกด้วยแววตาของเธอก็ดูหยิ่งผยองไม่ใช่เล่นเลยนี่คิชิดะเริ่มหาเรื่องเดินเข้ามาดึงผมของเธอแล้วก็ถามว่าทรงผมนี่มันคืออะไรกันเดี๋ยวจะจับโกนหัวให้โล้นเลยแววตาหยิ่งๆแบบเนี้ยจะได้อ่อนลงบ้างแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรมากไปกว่านี้อิคุโนะก็จัดศอกเต็มปากครูทันทีคิชิดะล้มทั้งยืนและกำลังจะโดนซ้ำอีกรอบแต่พ่อของอิคุโนะเดินมาห้ามไว้ทันพอดีและเขาก็แนะนำตัวว่าเขาเป็นครูแนะแนวพิเศษเด็กคนนี้คือลูกสาวของเขาเองที่จะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเฮคิคูและเมื่อกี้น่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่เธอเซไปเซมาจนศอกดันฟาดเข้าหน้าของคุณแต่ถ้าเกิดคุณสงสัยอะไรให้ไปถามครูใหญ่ได้เลยต่อมาอิคุโนะได้รับมอบหมายให้จับตาดูคิตาโน่และถูกจัดให้อยู่ห้องม 4/12 ซึ่งอยู่ติดกับห้องของคิตาโน่และบังเอิญว่าชั่วโมงนี้คือชั่วโมงเรียนพละของห้องม 4/11 และม 4/12 พอดีตัดภาพมาที่สนามกีฬาคิตาโน่กำลังเล่นวอลเลย์บอลและเขาทำสถิติบล็อกได้9ครั้งติดและมีจังหวะหนึ่งลูกก็พุ่งไปไกลคิตาโน่เขารีบวิ่งไปรับลูกบอลแต่ก็เผอิญชนเข้ากับอิคุโนะที่ยืนอยู่พอดีถึงอย่างนั้นเขาก็รับลูกบอลไว้ได้อย่างสวยงามคิตาโน่ลุกขึ้นมาขอโทษแต่ก็ยังพูดไม่ทันจบอิคุโนะก็ถีบเขาจนล้มแค่นั้นยังไม่พอเธอยังซ้ำด้วยการเตะปลายคางของเขาอีกดอกหนึ่งคิตาโน่ก็ได้แต่พูดว่าขอโทษแล้วก็ถามถึงความเป็นห่วงกลัวว่าหัวเธอจะกระแทกพื้นตอนที่ล้มลงเมื่อกี้เขาก็แค่อยากจะพาเธอไปที่ห้องพยาบาลแค่นั้นเองฉากนี้เป็นฉากที่คิตาโน่น่าสงสารสุดๆบทที่30การชดใช้ความกลัวการแข่งวอลเลย์บอลจบลงด้วยชัยชนะของห้องม 4/11 โดยมีคิตาโน่เป็นคนแบกทีมไว้เต็มๆแต่หลังเกมทาเคฮิสะสังเกตว่าคิตาโน่หายไปจึงออกตามหาว่าหายไปไหนตัดมาที่คิตาโน่กำลังขอโทษอิคุโนะด้วยความจริงใจพร้อมกับถามเธอว่าเธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงอิคุโนะก็ไม่ตอบเป็นคำพูดแต่กลับตอบเป็นลูกเตะแบบเต็มแรงตลอดอย่างไรก็ตามคิตาโน่ก็หลบแบบดิจิตอลได้เหมือนเดิมทำให้การโจมตีของอิคุโนะแทบจะไม่มีผลเลยคิตาโน่พูดด้วยความจริงใจว่า
ฉันน่ะเข้าใจนะว่าเธอโกรธมากแต่ถ้าเกิดหัวเธอกระแทกพื้นเมื่อกี้ควรจะไปห้องพยาบาลนะ
อิคุโนะก็งงกับคำพูดนั้นเธอเดินเข้ามาใกล้ๆและพุ่งหมัดใส่ทันทีแต่ก็ถูกคิตาโน่หยุดไว้ได้ในจังหวะนั้นทาเคฮิสะก็เดินมาเจอคิตาโน่พอดีเห็นคิตาโน่กำลังเลือดกำเดาไหลเลยชวนไปห้องพยาบาลแต่คิตาโน่กลับบอกว่า
เด็กคนเนี้ยควรไปมากกว่า
แล้วเขาก็หันไปทางที่อิคุโนะยืนอยู่ ซึ่งตอนนี้เธอก็หายตัวไปแล้ว อิคุโนะแอบอยู่หลังกำแพง เกือบจะต่อยพ่อของเธอโดยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นศัตรู แต่พ่อของเธอก็หยุดหมัดไว้ได้ พร้อมกับถามว่าทำไมโจมตีช้าจังเลย แบบเนี้ยล้มคิตาโน่ลงไม่ได้หรอกนะ เพราะความกลัวในใจของลูกหรือเปล่า แต่ความกลัวนั้นยังอยู่ในใจแล้วก็ไม่มีทางชนะเขาได้หรอกที่เหลือ ลูกก็เลือกเอาเองเลยว่าจะยอมแพ้หรือจะชนะความกลัวครั้งนี้ และทิ้งท้ายด้วยรอยยิ้มว่า เด็กคนนั้นน่าสนใจดีนะ คงจะต้องลองจัดการเองสักครั้งแล้วล่ะ ที่ห้องเรียนม 4/11 นักเรียนในห้องต่างพากันพูดถึงเด็กใหม่ที่ย้ายเข้ามาอยู่ห้องม 4/12 ว่าเธอสวยมากจึงแอบพากันไปดูด้วยความสนใจทาเคฮิสะก็บ่นเบาๆว่าไม่เห็นจะต้องสนใจเลยใช่ไหมครับคุณคิตาโน่แต่พอรู้ว่าเป็นสาวผมสั้นสีน้ำตาลใส่ชุดโรงเรียนอื่นคิตาโน่ก็ลุกพรวดเดินไปห้อง 12 ทันทีทาเคฮิสะถึงกับตกใจนี่ก็จะเอากับเขาด้วยเหรอเนี่ยแล้วก็เดินตามไปเมื่อไปถึงห้อง 12 ทุกคนก็ตกใจที่เห็นหน้าคิตาโน่รวมทั้งอิคุโนะก็เหมือนกันแต่คิตาโน่แค่เดินมาดูว่าเธอเจ็บไหมพอเห็นว่าไม่เป็นอะไรมากก็เลยเดินออกไปแบบเงียบๆแต่ก็ทำให้ทุกคนงงหนักคิดกันไปว่าคงมาหมายตาเอาไว้แล้วแน่ๆคิตาโน่กำลังจะเดินไปที่ห้องน้ำทาเคฮิสะก็ถามว่าชอบไหมล่ะครับได้ยินว่าสวยก็เลยเดินมาดูเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นหรอกนะแค่กังวลใจนิดหน่อยเพราะตอนชั่วโมงเรียนพละฉันวิ่งชนเธอแบบเต็มแรงก็เลยเป็นห่วงนะ
ทาเคฮิสะได้ฟังแล้วก็เข้าใจเรื่องทั้งหมดทันทีคิตาโน่ก็พูดขึ้นมาว่า
ฉันน่ะชอบเรียวโกะอยู่ทั้งคนนี่นา
พูดยังไม่ทันขาดคำก็จ๊ะกับเรียวโกะเข้าพอดีคิตาโน่ก็ถามขึ้นว่า
เมื่อกี้เธอได้ยินอะไรหรือเปล่า
เรียวโกะก็ตอบแบบตะกุกตะกัก ไม่ได้ยินอะไรเลยแต่ทาเคฮิสะที่อ่านภาษากายออกก็รู้ทันทีเลยว่าเธอต้องได้ยินแล้วแน่นอนอิคุโนะเดินออกมาจากห้องหันมามองทางคิตาโน่กับทาเคฮิสะด้วยสายตาที่แข็งก้าวทาเคฮิสะรู้สึกว่าสายตาแบบนี้เหมือนจะอยากสู้มากกว่าอยากคุยนะตัดไปที่คุโรดะโวยวายเรื่องที่เรียวโกะเมินเขาเพราะอิคุโนะเตะเขาจนเลือดเต็มปากจนทำให้ดูไม่เหมือนคนที่เคยล้มคิตาโน่ได้หัวแดงก็เลยเดินมาถาม
คุ้มข้างอะไรอยู่เหรอขาใหญ่อย่ามายุ่งเลยน้องตอนนี้พี่ไม่ว่าง
หัวแดงก็บอกขึ้นมาว่าฉันเหงานะสิไม่มีเพื่อนเลยเพิ่งย้ายโรงเรียนมาด้วยเห็นสำลีอุดจมูกของคุโรดะจึงคิดว่าเขาโดนอัดมาแน่แต่คุโรดะก็รีบแก้ตัว
เอ้ยไม่ใช่โดนต่อยหรอกนะเลือดมันไหลเพราะฉันคิดเรื่องลามกจกกระเปดสับปะดนแค่นั้นเองแกน่ะล้มทาเคฮิสะได้หรือยังล่ะ
หัวแดงตอบเสียงอ่อยๆว่าความมั่นใจของฉันมันหายไปตั้งแต่แพ้เด็กผู้หญิงแล้วถ้าจะสู้จริงๆอะนะก็ต้องสู้กับขาใหญ่ถ้าชนะได้ก็จะได้เรียกความมั่นใจคืนมาเต็มร้อยเลยแต่ก็แปลกจริงๆนะที่โรงเรียนเก่าฉันน่ะไม่เคยแพ้ใครเลยแต่ที่นี่ถ้ามันมีให้ฉันอัดสัก 2-3 คนได้ก็คงดีคำพูดนั้นทำให้คุโรดะกับลูกน้องรู้สึกหลอนแปลกๆแหม โดนยำเละไม่กี่วันเนี่ยอิ่มตีนเลยนะหัวแดงอิคุโนะที่เธอเดินมาพอดีหัวแดงก็ถามขึ้นว่าแขกใครมาน่ะคุโรดะเริ่มระแวง
นี่เธอจะมาเข้าใจผิดอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย
แต่อิคุโนะก็ตอบอย่างนิ่งเฉียบว่ารอบนี้ไม่เข้าใจผิดแล้วตั้งใจจะมาอัดจริงๆเลยบทที่31ผู้หญิงพยาบาทคุโรดะรู้สึกกลัวเสียหน้าเพราะมีหัวแดงอยู่ด้วยจึงลุกขึ้นไปถามเสียงเข้ม
อัดอะไรแกจะอัดใคร
หัวแดงก็ตอบทันทีว่าเธอจะมาอัดพวกแกยังไงล่ะยายนั่นน่ะกำลังมาหาเรื่องขาใหญ่อยู่
เธอต้องการอะไรอย่ามาชกกันโดยไม่มีเหตุผลนะเว้ยอีกอย่างหนึ่งนะฉันน่ะถือคติไม่ต่อยกับผู้หญิงอีกด้วย
หัวแดงยังพูดปั่นต่อจะปล่อยให้เธอหยามหน้าแบบนี้ได้งั้นเหรอคุโรดะคิดแผนในใจแล้วก็พูดขึ้นว่า
งั้นแกก็ไปสิไปจัดการยายนั่นเลย
หัวแดงทำหน้าเหมือนจะบ้าทำไมต้องเป็นฉันด้วยยายนั่นน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอก
แหม ไม่น่าจะเป็นคำพูดของคนที่เพิ่งแพ้ผู้หญิงมาเลยนะ
ทั้งสองเกี่ยงกันไปกันมาจนอิคุโนะพูดขึ้นมาว่าใครจะมาก่อนก็มาเถอะฉันจะจัดการให้หมดเองนั่นแหละหัวแดงที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหความดันพุ่งขึ้นทันทีรีบเดินเข้าไปหวังจะจัดการกับอิคุโนะแต่ก็โดนอิคุโนะเตะเบ้าหน้าเข้าให้เต็มๆก่อนจะสาดแข้งแบบไม่ยั้งจนหัวแดงล้มลงอิคุโนะเดินดิ่งไปหาคุโรดะแต่คุโรดะก็บอกเสียงจริงจังว่า
ฉันน่ะไม่คิดจะต่อสู้กับเธอเลยนะ
หัวแดงลุกขึ้นอย่างแมนๆใช่แล้วยังไม่ถึงคิวของขาใหญ่ฉันน่ะยังไหวอยู่คุโรดะถึงกับน้ำตาซึมซาบซึ้งในความแมนของหัวแดงนี่มันแมนยังไงกันวะเนี่ยแต่ยังไม่ทันไรอิคุโนะก็เตะเข้ากกหูจนหัวแดงล้มลงไปอีกครั้งคุโรดะและลูกน้องก็รีบปรึกษากันจะหนีก็ไม่ได้แพ้ก็อับอายเขายังไงก็ต้องสู้ให้จบสินะลูกน้องของเขาจึงแนะนำว่ามันมีวิธีเดียวคือต้องดึงพลังแฝงของคุโรดะออกมาให้ได้แต่จะทำยังไงล่ะให้คุโรดะหมดสติเพื่อจะปลดปล่อยพลังสิงหลับออกมาทั้งสองคนจึงรวมพลังกันซัดคุโรดะจนสลบแต่ก็ไม่มีพลังสิงหลับอะไรออกมาเลยและอิคุโนะก็จัดการทั้งสองคนลงได้หมดอิคุโนะเธอยังคิดในใจแค่จัดการกับพวกนี้ยังไม่พอถ้าจะสู้กับคิตาโน่ต้องจัดการให้ได้เยอะมากกว่านี้ที่เธอทำไปแบบนี้ก็เพราะอยากเรียกความมั่นใจกลับมาเหมือนกันตัดภาพมาที่ห้องน้ำชายคิตาโน่กำลังล้างมือทาเคฮิสะที่เสร็จธุระแล้วก็บอกว่าจะออกไปรอข้างนอกคิตาโน่เขาดันลืมเอาผ้าเช็ดหน้ามาด้วยจู่ๆก็มีคนมาขอยืมไฟแช็กคนนั้นก็คือครูแนะแนวพิเศษคนใหม่นั่นเองคิตาโน่พูดขึ้นว่า
ขอโทษทีนะครับพอดีผมไม่ได้ดูดบุหรี่นะครับจริงๆแล้วครูควรจะห้ามผมไม่ใช่เหรอครับ
ครูก็รีบบอกไปว่าขอโทษนะที่ลืมตัวไปหน่อย
แต่ก็หายากนะครับที่ครูจะมายืมไฟแช็กกับนักเรียนเนี่ย
ครูคิดในใจว่าคิตาโน่เสแสร้งแกล้งไร้เดียงสาและเขาก็ได้แนะนำตัวว่าเป็นครูแนะแนวที่เพิ่งย้ายมาและยื่นมือให้จับมือทักทายคิตาโน่ไม่กล้าจับเพราะมือเขาเปียกและกลัวเพราะครูแนะแนวจะเข้มงวดเรื่องผ้าเช็ดหน้าซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ประเทศญี่ปุ่นเขาต้องพกผ้าเช็ดหน้าไปทุกที่อยู่แล้วนะครับคิตาโน่บอกว่า
ขอโทษนะครับพอดีผมยังไม่ล้างมือนะครับ
คุณครูก็บอกว่าเขาก็ยังไม่ได้ล้างเหมือนกันแล้วทั้งสองคนก็ล้างมือพร้อมกันคิตาโน่เริ่มกังวลว่าจะทำยังไงต่อดีจะล้างมือแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ ส่วนครูก็คิดว่าคิตาโน่ต้องเหลี่ยมแน่ๆจะไม่จับมือกับเขาแน่นอนครูจึงยื่นมือไปจับมือของคิตาโน่ทันทีและบิดแขนของเขาเพื่อที่จะหมุนทุ่มคิตาโน่คิตาโน่ที่มือเปียกและเคยโดนคุโรดะทำแบบนี้มาก่อนจึงแก้ทางได้ทันทีส่วนครูเองก็ตกใจไม่ใช่น้อยที่คิตาโน่แก้ทางได้คิตาโน่ก็ได้แต่คิดในใจ
ทำเหมือนกับคุโรดะเลยแฮะหรือว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตเล่นกันแบบนี้หรือยังไงกันนะ
และได้แต่หวังว่าครูจะไม่โกรธเขาเพราะครูคนใหม่อยากเล่นด้วยแต่เขาก็ดันแก้ทางได้ซะก่อนครูแนะแนวเห็นแบบนั้นก็คิดได้ว่าเป็นเพราะแบบนี้สินะลูกสาวของเขาถึงสู้ไม่ได้คิตาโน่นั้นจับทางได้หมดเลยทาเคฮิสะเห็นว่านานเกินไปแล้วคิตาโน่ยังไม่ออกมาจึงเดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นและเสียงกิ่งเริ่มชั่วโมงเรียนก็ดังขึ้นทั้งสองเลยรีบวิ่งไปที่ห้องเรียนทันทีตัดภาพมาที่อิคุโนะที่เดินอยู่ดีๆก็มีเด็กผู้ชายมาแซว
ทำไมเธอไม่เข้าเรียนล่ะถ้าจะโดดเรียนแล้วก็พี่ขอไปด้วยนะจ้าน้องสาว
อิคุโนะก็ถามว่าแล้วพวกนายเก่งหรือเปล่าล่ะเด็กผู้ชายก็พูดขึ้นมาว่า
เธอน่ะถามโง่ๆฉันน่ะเก่งกว่าขาใหญ่อีกนะแต่ไม่ชอบทะเลาะวิวาทกับใครหรอก
อิคุโนะได้ยินแบบนั้นก็เอาเท้ายัดปากทั้งสองทันทีแต่ในใจของเธอก็ยังคงคิดว่าแค่นี้มันยังไม่พอคิตาโน่เซอิจิโร่ฉันจะล้มนายให้ได้เลยตอนพิเศษท้ายเล่มความกลัวของซาเอคิยูมินักเรียนหญิงคนหนึ่งมันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่คิตาโน่ทำให้นักเรียนหญิงต้องสลบเรื่องมันเริ่มในวันที่เปิดเทอมวันแรกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าซาเอคิยูมิเด็กที่เรียบร้อยแบบยูมิต้องมาอยู่ห้องเดียวกับทาเคฮิสะคนที่ต่อยครูตั้งแต่เปิดเทอมวันแรกและคิตาโน่ที่ใครๆก็กลัวนี่มันนรกชัดๆวันที่คิตาโน่มาถึงโรงเรียนวันแรกยูมิก็ถึงกับตัวสั่นไม่กล้าที่จะมองตาและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาบรรยากาศในห้องเรียนก็ตึงเครียดไปหมดโดยเฉพาะในช่วงพักเที่ยงห้องเรียนก็กลายเป็นที่ที่ไม่มีใครกล้าพูดคุยกันเลยแต่ความจริงแล้วคิตาโน่เองเขาก็พอจะรู้ตัวว่าเป็นคนที่ทำให้เพื่อนรู้สึกอึดอัดเขาก็เลยเลือกที่จะเดินออกจากห้องในทุกวันปล่อยให้เพื่อนๆได้ผ่อนคลายกันบ้างผ่านไปหลายวันทุกคนก็เริ่มงงคิตาโน่ไม่เคยหาเรื่องใครในห้องเลยไม่เคยแม้แต่โดดเรียนแถมยังตั้งใจเรียนสุดๆยูมิเองก็แอบสงสัยว่าเด็กเกเรมันจะเรียบร้อยขนาดนี้เลยเหรอหลังเลิกเรียนวันนั้นเองยูมิเธอก็ได้กลับบ้านช้าระหว่างเดินบนถนนที่กำลังมืดลงเธอก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามมาด้านหลังเธอก็พยายามคิดในแง่ดีว่าอาจจะเป็นนักเรียนหญิงด้วยกันก็ได้มั้งแต่พอหันกลับไปดูจริงๆกลับเจอคิตาโน่ที่อยู่ด้านหลังเธอยูมิร้องกรีดและวิ่งหนีสุดชีวิตแต่คิตาโน่ก็ดันวิ่งตามไปอีกเพราะเห็นว่ายูมิวิ่งหนีพร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือเลยเข้าใจผิดว่ายูมิกำลังหนีคนร้ายเลยวิ่งตามไปเพื่อที่จะไปช่วยแต่พอวิ่งเข้าไปใกล้ยูมิเธอก็ตัดสินใจเหวี่ยงกระเป๋าใส่หน้าคิตาโน่จนล้มลงคิตาโน่ก็ได้แต่คิดว่ายูมิคงจะตกใจเลยต้องทำแบบนี้ละมั้งหรือว่าเธออาจจะเห็นผีก็เป็นไปได้นะแล้วเขาก็เหลือบไปเห็นสมุดพกของยูมิที่เธอทำหล่นเลยตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะไปคืนที่โรงเรียนวันถัดมายูมิยังคงรู้สึกกลัว แต่คิตาโน่ก็ตั้งใจที่จะเอาสมุดมาคืนให้ แต่ด้วยความกังวลว่าเพื่อนในห้องจะเข้าใจผิดคิตาโน่เขาเลยเลือกที่จะคืนให้ตอนที่ไม่มีใครอยู่ ตอนพักเที่ยงยูมิที่กำลังเดินอยู่ดีๆคิตาโน่ก็เดินตามมาแบบเงียบๆเพื่อรอจังหวะดีๆที่จะได้คืนสมุดยูมิเห็นแบบนั้นเธอเลยวิ่งหนีไปเรื่อยๆจนมาถึงโซนตึกที่ไม่มีใครอยู่ยูมิก็คิดในใจว่าถ้าเขาจะโดนทำร้ายก็คงจะเป็นจังหวะนี้แหละทันใดนั้นเองคิตาโน่ก็พุ่งตัวเข้ามาหาทำให้ยูมิช็อกจนสลบไปเสียงสุดท้ายที่ได้ยินก่อนที่จะหมดสติคือเสียงคิตาโน่ที่เรียกชื่อเธอพอฟื้นขึ้นมาอีกทีเธอก็อยู่ในห้องพยาบาลยูมิเหลือบไปเห็นสมุดพกของเธอที่วางอยู่บนโต๊ะก็รู้ทันทีว่าเมื่อคืนเธอน่าจะทำสมุดหล่นตอนที่เหวี่ยงกระเป๋าใส่คิตาโน่นั่นก็แสดงว่าที่เขาตามเธอมาเพราะอยากที่จะคืนสมุดแค่นั้นเองวันต่อมายูมิตั้งใจที่จะไปขอบคุณคิตาโน่ให้ได้และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนฟังแต่ถึงแม้เธอจะพูดยังไงก็ไม่มีใครเชื่อแถมยังมีแต่คนที่พูดถึงคิตาโน่ในแง่ลบอีกด้วยเธอเองก็บอกกับเพื่อนๆว่างั้นวันนี้เธอจะเป็นคนที่ทักทายคิตาโน่เองแต่พอคิตาโน่เดินเข้ามาถึงห้องเรียนอย่าว่าแต่ทักทายเลยแค่เห็นหน้าของคิตาโน่ยูมิก็ร้องไห้ออกมาแบบไม่รู้ตัวเพราะภาพจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับคิตาโน่มันก็ฝังลึกเกินไปและในวันนั้นเองทาเคฮิสะที่เพิ่งมาโรงเรียนวันแรกก็ได้เจอกับคิตาโน่และเขาก็ต่อสู้กันเพราะความเข้าใจผิดนั่นเองยูมิที่เธอได้รู้เรื่องนี้ก็ได้แต่คิดในใจว่าบางทีคนเราก็มองออกตั้งแต่ภายนอกจริงๆสำหรับเล่มที่6ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับใครที่อยากรู้เรื่องราวตอนต่อไปก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเล่มที่7บอกเลยว่าก็ยังเด็ดอยู่เหมือนเดิมนะครับไปเลยครับบ๊ายบาย